ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ กลับมาพบกับเกม PLAY TOGETHER อีกแล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะไปเล่นในโหมด ไม่ใช่เรียกว่าโหมดดิ ก็คือเข้าไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือนั่นเอง แต่ก่อนที่จะเข้าไปเรียนผมขอพาทุกคนมาทัวร์กับแมปของเกมนี้ก่อน นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแมปของเกมนี้ทั้งหมดนะทุกคน ส่วนตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือ ก็จะมีลานสเก็ต หรือว่าที่เล่นกีฬานั่นเอง และตรงตึกดำๆนี่ก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ที่ขายรถ ตึกขายรถ แล้วก็ตึกตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัล เขาเรียกว่าเซ็นทรัลแล้วกัน เป็นที่เที่ยวแบบช้อปปิ้งเสื้อผ้าอะไรเงี้ย และตรงนั้นก็จะเป็นชายหาดนะทุกคน สามารถไปตกปลาได้อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีรถบัสวิ่งผ่านมา สามารถแบบรับส่งไปรอบๆเมืองนะ ตามนั้น ก็จะมีชิงช้า ชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนั้น และเกมนี้มันแปลกอย่างหนึ่งก็คือ กระโดดตกจากที่สูง ไม่แข้งหัก ขาหัก ไม่ตาย แล้วผมจะทำให้ทุกคนดู หนึ่ง สอง สาม <laughs> ตกน้ำ ถ้าตกลงพื้นก็ไม่เป็นไรอยู่ดีนะทุกคน ไป แล้วเราก็จะไปเรียนหนังสือกัน Let's go ขี่จักรยานยังไงให้ไม่ล้มนะทุกคน ขนาดขี่ปล่อยมือยังไม่ล้มนะ แปลกจริงๆ โอเค ก็ตรงไปโรงเรียนกันเลย ปั่นจักรยานไปโรงเรียน มีข่าวลือว่ามีซอมบี้ในโรงเรียนด้วย โอเค ถ้าเข้ามาก็จะมีช้อยให้เลือกนะทุกคน ว่าทุกคนอยากเป็นอะไร เป็นครูใหญ่ ครู นักเรียน เชียร์ลีดเดอร์ นักเรียน แล้วก็น้องใหม่ สำหรับผมมาเรียนก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว นักเรียนสิ เฮ้ย ถึงเวลาคาบเรียนแล้ว เรามาสายเลยเนี่ย ศิลปะ ศิลปะอยู่ไหนเพื่อน ห้องศิลปะ Let's go แล้วตรงนี้ก็ อ้าว หมดเวลาละ <laughs> หมดเวลาคาบเรียนแล้วเหรอเนี่ย ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วเหรอเนี่ย โอเค งั้นเราก็จะพักเที่ยงแล้วกัน ลุงมีอาหารอะไรให้กินมั่ง โอ้ ลุงก็จะมีแกงเขียวหวาน แล้วก็แกงบูด แกงอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีซุปเห็ด มีสปาเกตตี้ ผมขอแกงเขียวหวานแล้วกันนะครับลุง โอเค จัดไปซื้อไปแล้ว ไป ซื้อแล้วก็ไปนั่งกันเลย สวัสดีจ้าน้องๆ นั่ง แล้วก็กิน กิน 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 อืม อร่อย อูมามิ อืม แล้วก็โยนทิ้งไปเลย <laughs> กินเสร็จแล้วโยนทิ้งเลยวะ ก่อนจะพักเที่ยงแบบนี้ พาไปทัวร์โรงเรียนก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องดนตรีนะ ทุกคนเนี่ย ก็จะมีดนตรี มีเครื่องเล่นต่างๆ ต่อไป โรงยิมว่ะ มีโรงยิมด้วย โรงยิมที่ไม่มีใครเลยนอกจากคนนี้ นี่เธอมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวฮะ สวัสดีจ้า ไปดีกว่า แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของห้องคอมพิวเตอร์นะทุกคน นั่ง นั่งลงไป แล้วก็ลุกขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องคณิตศาสตร์ ก็จะเป็นห้องเรียนปกติ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ เฮ้ย ห้องมี มีห้องพยาบาลด้วยเหรอเนี่ย นอนได้ไหม เฮ้ย มีงีบหลับได้ด้วยวะ มีตู้เก็บน้ำ คนนี้มอง เฮ้ย คุณมาทำอะไรที่นี่ ไปกันต่อ และตรงนี้ที่มันไม่ใช่ธรรมดาก็คือมันมีห้องน้ำด้วยทุกคน <laughs> คือเกมนี้ค่อนข้างแบบสร้างแบบสมจริงมาก ก่อนอื่นเราเข้าไปดูห้องน้ำก่อน ล้างหน้าได้ไหม เป็นห้องน้ำที่ไม่มีกระจกด้วยนะทุกคน <laughs> เฮ้ย คาบเรียนจะอีกห้าวิ ขี้แป๊บ นั่งได้ ฉี่ไม่ได้ด้วย คาบสามเป็นคาบห้องสมุดนะทุกคน จะมีไฟกระพริบให้สังเกตนะทุกคนว่าห้องไหนก็คือกำลังจะเริ่มคาบเรียน ก็สังเกตตรงป้ายมันจะกระพริบกระพริบกระพริบ แล้วเราก็เข้าไปเลย นั่งไปเลย เลือกคำศัพท์เดียวกันสีเดียวกัน อ๋อ ก็คือ ถ้าเป็นขึ้นว่าสีดำ แล้วมีสีเหลืองแบบนี้เราก็กดสีเหลือง เฮ้ย อะไรเนี่ย ฉันยังไม่ได้เรียนเลย อะไรนี่ <laughs> ไม่ทันได้เรียนเลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เคาน์เตอร์นะ Welcome Welcome PLAY TOGETHER High School ซื้ออะไรได้เนี่ย อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ซื้อเสื้อผ้าด้วยนะทุกคน แล้วก็มีกระเป๋าด้วย กระเป๋า สามพันหกร้อย แพง เสื้อในตั้งสิบสี่เพชรไม่เอา เราจะไปไหนต่อ ห้องทำอาหาร ตรงนี้ก็เป็นห้องทำอาหารนะทุกคน เนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> คืออะไร Dancing เหรอทุกคน ตลกว่ะ มันเลยทีนี้ นั่งเก้าอี้เข้าเพื่อเข้าเรียน โอเค นั่ง ตั้งแต่มาโรงเรียนนี่ยังไม่ได้เรียนอะไรเลย โอเค ก็เป็นเรียนคำศัพท์ โอ้โห อะไรเนี่ย จะ easy กันไปวะทุกคน Bad box โอ้โห อย่าง easy เลย big โอ้โห ขนาดอนุบาลยังตอบได้เลย ยังเรียงได้เลย Grab โอ้โคตร easy เอา เฮ้ย R A P จะบอกว่าทุกคนมันเรียนหนังสือแล้วมันได้ตังค์ด้วยเว้ย แต่ได้น้อย หมดคาบเรียน ผมได้ดีบวกว่ะทุกคน เจ็ดบาท <laughs> ได้เจ็ดบาท คะแนนดีที่สุดก็จะเป็น A บวกนะ เลิกเรียน แต่ทุกคนจะกลับบ้านกันใช่ไหม แต่สำหรับผม ผมยังไม่กลับเว้ยทุกคน ผมมีอะไรจะให้ดูด้วย รอแป๊บหนึ่งนะ รอตรงเคาน์เตอร์เลยนะ มีอะไรสงสัยไหมคะ ไม่สงสัย นั่ง นั่งรอตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์ ดีไงทุกคน <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ เลิกเรียนมันก็จะมีผีมาไล่ เอิ่ม โดนผีก็ตาย ตายเลยวะ โอเคก็เป็นไงครับทุกคนกับไอแผนที่โรงเรียน สนุกกันไหมชอบกันไหม ถ้าชอบคลิปนี้เกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอคลิปใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย